สวัสดีค่ะ คุณครู Utairat Buafai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของอักษรไตรยางศ์สามหมู่นะคะ อักษรไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ จะเป็นการจัดหมวดหมู่อักษรไทยตามพยัญชนะของเราทั้งหมดนะคะ จะมีอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรสูงของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 11 ตัว อักษรสูงของเรา 11 ตัวในส่วนนี้นะคะ จะมีไข่ขวดชิงฐาน ถุงพึ่งฝาศาลาสีสหาย หรือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ หลักการจำง่ายๆของอักษรสูง มีกี่ตัวเอ่ย 11 ตัวนะคะ อย่าลืมกันนะคะ ต่อด้วยอักษรกลาง อักษรกลางของเรามีทั้งหมด 9 ตัว 9 ตัวง่ายๆเลย หลักการจำนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ 9 ตัว อักษรกลางมีกี่ตัวเอ่ยเมื่อกี้ 9 ตัวนะคะกจดตดตบปอนะคะ สุดท้ายตรงนี้สามหมู่ของเราอักษรต่ำค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 24 ตัว จะแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ เรามาดูอักษรต่ำเดี่ยวกันก่อนเลยค่ะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก หลักการจำง่ายๆนะคะ นี่คืออักษรต่ำเดี่ยว ต่อด้วยอักษรต่ำคู่เลยค่ะ อักษรต่ำคู่ของเราจะมีทั้งหมด 14 ตัวนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะ อักษรต่ำคู่ นี่คือหลักการจำของอักษรต่ำคู่นะคะ อักษรไตรยางศ์ของเราจะมีอักษรคู่ อักษรคู่ในที่นี้นะคะ คืออักษรสูงจะออกเสียงคู่กับอักษรต่ำในฐานเสียงเดียวกัน ตามตัวอย่างที่ครูได้อธิบายไปเลยนะคะ ขอไข่ ขอไข่จะคู่กับคอควาย คอควาย และคอระฆัง การผันวรรณยุกต์ของเรานะคะ ในอักษรสามหมู่ อักษรสูงจะผันได้สามเสียง เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา อักษรกลางจะผันครบทั้งห้าเสียง สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา สุดท้ายอักษรต่ำจะผันได้แค่สามเสียง สามัญ โท และตรี ขอบคุณค่ะ